โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเพราะผมไม่ Dislike forty นะวันนี้เราอยู่กับเกม Albion Online นะครับก็ในวันนี้จะมาพูดถึงนะชุดนะสายหนังนะซึ่งจะมาทำการแปลสกิลต่างๆให้นะเพื่อเพิ่มความเข้าใจนะให้กับคนที่เอ่อติดตามผมอยู่เนาะแล้วก็หันมาเล่นนะครับก็หวังว่าจะ เอาไปปรับใช้อะไรกับตัวเองนะหรือว่า เลือกเอ่อเลือกสรรที่จะใส่อะไรไปเก็บเวลก่อนนะครับซึ่งณส่วนคลิปเนี้ยจะเป็นในส่วนของสายหนังก่อนนะซึ่งมีเฉพาะแค่ชุดเท่านั้นนะครับ โอเคมาดูในส่วนของ passive มันก่อนแล้วกันก่อนจะว่าไปถึงพวกสกิลต่างๆข้างบนนะครับใน passive ของชุดเนี่ยอันแรกนะฮะก็จะเป็นการเพิ่ม damage นะกับอัตราการ heal เลือดนะอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม def ให้ หนึ่งจุดเก้าหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สองนะจะเป็นการเพิ่ม Attack Speed หรือความเร็วในการโจมตีนะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันที่สามจะเป็นลดนะ cooldown นะ ห้าจุดสองหกสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเอาไปเล่นเอาไปเล่นสายไหนอะไรยังไงนะครับต้องการอะไรประมาณนั้นก็ตั้ง passive ให้เป็นอันนั้นไว้นะครับซึ่งผมจะยังไม่บอกนะครับว่าสายไหนควรอะไรยังไงนะครับตรงนี้เนาะ โอเคมาดูในส่วนของสกิลแรกนะครับที่มันจะติดมาเลยนะฮะสายหนังจะมีสองสกิลนี้ติดมาเสมอนะจะต่างกันในแต่ละชุดมันจะต่างกันแค่สกิลข้างหลังนะครับ โอเคอันแรกจะเป็นในลักษณะของการนั่ง heal เฉยๆนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงจะใช้ก็คงจะใช้พวกลงดันอะไรพวกนั้นในการ heal เลือดเพื่อเดินไป phase ต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับมันจะเป็นการนั่ง heal เลือดนั่ง heal mana ไปนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับตามคำอธิบายมันจะบอกว่า restore เลือดนะฮะ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอ่อ หกเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็มีการเพิ่มนะมันนง mana อะไรก็ว่ากันไปโอเคในส่วนของสกิลที่สองนะ Infernal Shield นะซึ่งก็ต้องบอกว่าสกิลนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์ในบางในบางสถานการณ์นะครับใช้แก้ขัดนั่นแหละท่านผู้ชมนะครับแต่หลักๆแล้วเมื่อเราซื้อชุดหรือใส่ชุดอะไรสักอย่างหนึ่งเราใช้สกิลอันสุดท้ายของมันอยู่แล้วนะครับสกิลประจำชุดของมันนะครับ สกิลนี้นะฮะมันจะมอบนะการต้านทาน damage ให้เราเนี่ยนะหกสิบสามหน่วยนะเป็นเวลาแปดวินะแล้วก็จะสะท้อน damage สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ damage ที่เราได้รับเนาะ เอ่อ ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นมันจะสะท้อนไปเป็น damage เวทนะ Magician damage เนาะลักษณะสกิลก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมมันก็จะอยู่ในใครตีมาก็จะมีการสะท้อน damage ไปนะครับ โอเคนะฮะมาเข้าเอ่อสกิลนะหลักของแต่ละชุดสำหรับสายหนังนะชุดแรกที่ผมจะพูดถึงคือชุด Mercenary นะครับ Mercenary Jacket เนาะชุดตัวนี้นะฮะจะมีอัตลักษณ์พิเศษก็คือการฮิวเลือดนะค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะผมก็อันนี้ผมจะ แนะนำไปในทางที่แบบคนที่อยากจะโซโล่ดันอะไรก็ว่าไปนะ มันก็ควรมีไอ้พวกดูดเลือดไว้นะ เพื่อที่ไอ้นี่นะฮะ คำอธิบายสกิลมันก็บอกนะ ตามที่มันบอกเนาะว่าจะมอบสถานะ Bloodlust นะรีเลือดเนี่ยนะฮะแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ผมเอ้ยแปดสิบเจ็ดหน่วยนะ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่า เอ่อแปดสิบเจ็ด หน่วยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ tier ชุดนะ ยิ่ง tier ชุดสูงขึ้นเท่าไหร่นะฮะมันก็ยิ่งรีแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งสกิลนี้นะจะใช้ได้นะเมื่อเปิดจะสถานะจะคงอยู่นะเป็นเวลา หก วินาทีเนาะ หก วินาทีแล้วก็ การโจมตีนะแบบมีสถานะของ Bloodlust เนี่ยนะฮะจะทำได้แค่ เจ็ด ครั้งใน หก วินาทีนี้เท่านั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งลักษณะสกิลเมื่อเรากดนะท่านผู้ชม มันก็จะเป็นการเพิ่ม buff อย่างนี้ให้ตัวเองนะแล้วพอเราตีไปก็จะมีการ heal เลือด นะที่ตัวเรานั่นเองนะซึ่งถามว่าดีไหมนะก็ดีนะ ดีในหลาย ๆ สถานการณ์เลยแหละนะครับ ประมาณนี้นะ มันจะมีข้อจำกัดหลัก ๆ ก็คือ เจ็ดฮิตนั่นแหละนะฮะท่านผู้ชมเนาะร้อยกว่า แปดสิบร้อยกว่าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะซึ่งมันก็ต้องไปบวกเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นอีกมากมายนะตรงนี้ก็ถามว่า ก็โอเคนะใช้ได้นะครับ โอเค ในส่วนของชุดต่อไปน่าจะเป็นชุด Hunter Jacket นะครับ ซึ่งสกิลหลักของมันนะจะเป็นสกิลที่ชื่อว่า H นะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะฮะซึ่งจะมอบอัตลักษณ์นี้นะให้กับเรานะหรือผู้ใช้นะเป็นเวลา แปด วินาทีนะเพิ่มความเร็วในการโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่ม damage ทั้งหมดที่ทำได้นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะในระยะเวลา แปด วินาทีนะซึ่งลักษณะสกิลเมื่อใช้มันก็จะเป็น buff ติดตัวนะเป็นเป็นประเภท buff เนาะ โอเค ลองตีไปก่อนนะครับ เมื่อเรากดใช้มันจะตีไวขึ้นและ damage จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ถามว่าดีไหมมันก็น่าจะดีกับบางสายนะไอ้พวกสายที่แบบสับรัวๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะ work มากนะครับ มันจะสับเร็วขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นนะฮะลักษณะสกิลก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับตัวถัดไปนะฮะจะเป็น Assassin Jacket นะฮะตัวนี้ก็ถามว่าคนค่อนข้างใช้เยอะนะสำหรับสายนะทางกายภาพหรือสายอาวุธประชิดเนี่ยชอบเอามาใช้กันนะตรงนี้นะครับคำอธิบายสกิลนะฮะของมันได้บอกไว้ว่านะฮะสกิลนี้เป็นประเภท buff นะท่านผู้ชมนะมอบสถานะนะฮะ Ambush นะให้กับผู้ใช้หายตัวเป็นระยะเวลา แปด วินาทีนะฮะสถานะจะหายไปเมื่อโจมตีนะหรือใช้สกิลนะหรือกระทำการใดๆนะไม่ว่าจะเป็นการเปิดกล่องนู่นนี่นั่นนะครับเราจะปรากฏตัวขึ้นมาทันทีนะฮะแล้วก็เมื่ออยู่ในสถานะหายตัวนะ damage จะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ต่อระยะเวลาที่หายตัวนะ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ stack ได้สูงสุด สิบ stack นะหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเป็นการเพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นชุดตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับพวกสาย burst ต่างๆ ที่แบบเน้นทีเดียวแรงๆนะฮะสถานะนะหายตัวเนี่ยจะถูกระงับนะหาก ออกห่างจากจุดที่เรากด skill เนี่ยเกิน สิบสี่ เมตรท่านผู้ชมอันนี้ต้องระวังนะฮะเวลาเราใช้เราก็ต้องอยู่แถวๆนั้นนะอย่าไกลเกิน สิบสี่ เมตร ไม่งั้นนะศัตรูจะเห็นตัวเรานั่นเองนะครับลักษณะของการใช้ skill นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะพอเราตีไปตีไปนะฮะพอเรากดหายตัวนะฮะ จะเห็นว่ามันจะมี stack นะ damage เพิ่มขึ้นนะฮะเมื่อครบ สิบ stack นี่คือสูงสุดแล้วนะท่านผู้ชม ทำการกระโดดใส่ skill หรือใช้ skill ที่ท่านผู้ชมต้องการจะใช้นะครับตรงนี้เนาะซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์นะฮะทั้งการหลบนู่นหลบนี่นะฮะหรือว่าการสะสมพลังเพื่อทำการโจมตีในครั้งเดียวนะถือว่าดีมากท่านผู้ชม stack จะเพิ่มขึ้นนะครับ stack มันจะเต็มก่อนระยะเวลาหายตัวเราจะหายไปนะฮะพยายามใช้ skill ในระยะนี้ให้ได้นะครับเพื่อเอา damage ที่เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะท่านผู้ชม โอเคนะฮะชุดต่อไปนะฮะชุด Royal Jacket นะครับซึ่งอันนี้จะออกเป็นแนวสาย support นิดหนึ่งนะครับ คำอธิบาย skill นะฮะได้บอกว่านะครับมันจะเป็นประเภท buff เนาะอันนี้นะมอบสถานะนะ Royal Banner นะให้กับผู้ใช้สร้างอาณาเขตรอบตัว ห้า เมตรนะเป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะเพิ่มความเร็วในการโจมตี สามสิบ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อแล้วก็มันจะมี ต่ออีกตรงนี้นะฮะก็จะเพิ่มความสามารถนะทั้งสองอย่างนะทั้ง Attack Speed แล้วก็ cooldown นะลด cooldown เนี่ยนะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้กับสมาชิกปาร์ตี้ที่อยู่ในอาณาเขต skill นะครับผมต้องบอกก่อนว่าไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างบนน่ะมันจะมอบให้กับเรานะสำหรับปาร์ตี้ที่อยู่ในอาณาเขตนั้นนะจะได้รับผลเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยนะครับลักษณะของ skill นะครับมันก็แค่กดใช้นะฮะ มันก็จะมีอาณาเขตขึ้นมาแค่นี้แหละฮะไม่ได้กว้างอะไรมากมายนะ สิ่งสำคัญสำหรับชุดนี้นะที่เราจะใช้ก็คือการเอามาลดนะ cooldown ให้กับเพื่อนนะถ้าเกิด พูดถึงความเร็วการโจมตีเนี่ยเราเราก็ต้องวิ่งตามเพื่อนนะมันทำ damage อะนะฮะเราก็ต้องอยู่แถวๆเพื่อนไว้อะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะในส่วนของปาร์ตี้นะฮะเวลา fight กันนะชุดตัวนี้จะช่วยได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ โอเคในส่วนของชุดถัดไปนะฮะ Stalker Jacket นะชุดตัวนี้ผมใช้บ่อยอยู่นะครับในการเล่นกับเพื่อนๆนะหรือการ gank นะครับคือมันช่วยได้ดีในระดับหนึ่งเลยในการทำ damage ให้กับศัตรูนะครับ คำอธิบาย skill ของมันนะฮะก็จะประมาณว่านะเมื่อกดใช้นะฮะจะสร้างสนามพลังไฟฟ้ารอบตัวนะระยะ หก เมตรนะครับเป็นระยะเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะทุก ศูนย์จุดห้า วินาทีนั้นจะสร้าง damage เวท เจ็ดสิบแปด หน่วยนะต่อศัตรูที่อยู่ในสนามพลังไฟฟ้านะ ซึ่งจำนวน damage เวทที่ได้นะขึ้นอยู่กับของ tier ที่ใส่ด้วยนะอย่างอันนี้ tier ห้ามันได้อยู่ แปดสิบเอ็ดนะใส่สูงกว่านี้มันก็จะได้เพิ่มไปอีกครับลักษณะของ skill ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมเมื่อเรากดนะครับ ศัตรูที่อยู่รอบตัวเรานะจะโดน damage แบบนี้นะครับ โดนเรื่อยๆ เมื่ออยู่ในอาณาเขตนี้นะ ถ้าเกิดใครไป gank บ่อยหรือโดน gank บ่อยก็จะเห็นว่า คนมันชอบเอามาใช้กันนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างดีในการ gank นะครับ ตรงนี้ นะนี่คือลักษณะของสกิลนะ มันเท่ดีนะท่านผู้ชมสีแดงด้วยนะครับ ประมาณนี้ฮะสำหรับสกิลนี้นะ ชุดตัวนี้ โอเค มาดูชุดต่อไปนะ ชุดตัวนี้โด่งดังแล้วก็แพงชิบหายเลยนะครับสำหรับ เอ่อเฮริออนนะแจ็คเก็ตซึ่งเป็นชุดที่คนนิยมเอาชมชอบเอาไปใช้กันนะครับ ใช้ได้ในหลายสถานการณ์ให้จะโซโล่ก็ได้นะแต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะแต่ลงดงลงดันนี่ผมว่า work นะนะครับโอเคมาฟังสกิลกันนะครับสำหรับเอ่อเฮลิออนนะฮะจะเป็นในส่วนของนะประเภทของ เอ่อ damage แล้วก็เป็น heal ไปในตัวด้วยนะครับ มันจะ มันบอกประมาณว่านะสร้างอาณาเขตรอบตัวนะฮะระยะ เจ็ด เมตรนะฮะเป็นระยะเวลา เจ็ด วินาที ทุก หนึ่ง วินาทีนะฮะจะทำ damage ใส่ศัตรูในอาณาเขตนะสูงสุด ห้า ตัวนะครับ อัตราส่วน damage เพิ่มขึ้นตามเลือดของผู้ใช้ที่เสียไปนะต่ำที่สุดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะอย่างที่เห็นนะในหน้าจอนี้เลยนะครับว่าอัตราส่วนไหนได้ damage เท่าไหร่นะครับแล้วมันสำคัญไหมสำหรับ damage ที่ได้เพิ่มขึ้นเราจะเปิดเลยก็ได้ไหมก็ได้ครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่านะฮะจะ heal เลือดนะฮะ จาก damage ที่เราทำได้เนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมมุติว่าเราทำเลือดเราเหลือ low low กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราเปิดนะเราจะทำ damage ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อฮิตใน หนึ่ง วินาทีนะต่อ หนึ่ง ตัวนะครับแล้วมันก็จะทำการ heal เลือด หนึ่งร้อยสี่สิบ ให้กับเราอะไรประมาณนั้นนะครับอะไรประมาณนั้น ซึ่งศัตรูถ้าเกิดอยู่ในวง ห้า ตัวนะก็ฮิวเลือดกันกระจัดกระจายนะแต่ไม่ใช่ว่าวิ่งใส่ศัตรูที่แบบเป็นสิบสิบคนนะฮะอย่าลืมนะว่ามันได้ ห้า ตัว <laughs> เพราะฉะนั้นก็ใช้ก็ระวังระวังหน่อย แต่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ถือว่าดีนะ cooldown สี่สิบ วินะท่านผู้ชม ก็ลักษณะสกิลนะฮะจะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งผมก็คงไม่ออกไป fight กับใครให้ให้ดูนะ มันก็จะเมื่อเรากดใช้มันก็จะเป็นอาณาเขตขึ้นแบบนี้แหละ แล้วก็ทำการฮิวเลือดนะสำหรับมอนทุกตัวนะที่อยู่หรือศัตรูทุกตัวที่อยู่ในอาณาเขตนะครับ จะเห็นว่าฮิวขึ้นรัวๆนะ เราลองมา โดนตัวเดียวดูไหมนะฮะโดนตัวเดียวก็จะฮิวตัวเดียวนะครับ ประมาณนี้เนาะสองตัวก็จะขึ้นมาสองเนี่ยสามตัวก็จะขึ้นมาสามนะครับ ซึ่งจะฮิวแรงขึ้น เมื่อเราทำ damage ได้แรงขึ้นนะเมื่อถ้าหากจะเอา damage เลือดเราก็ต้องเหลือน้อยด้วย อะไรประมาณนั้นก็ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับชุดเฮริออนนะครับ อวยฮะอวยบอกเลย <laughs> โอเค มาดูชุดถัดไปนะชุด Spectre นะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นชุดที่สกิลมันค่อนข้างจะดาบสองคมนิดนึงท่านผู้ชม แต่ถามว่าดีไหมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ ประเภทของสกิลชุดจะเป็น damage นะครับ เมื่อเปิดใช้งานนะจะสร้างอาณาเขตเผาไหม้ในรัศมี หก เมตรนะฮะรอบตัวนะสร้าง True Damage สองเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูที่ไม่ได้ขี่สัตว์นะฮะในในอาณาเขตนะศัตรูที่ไม่ได้ขี่สัตว์นะครับ และจะสร้าง damage เวทนะ หนึ่งร้ ยี่สิบแปด หน่วยนะแก่มอนหรือสัตว์ขี่ในอาณาเขตนะสูงสุด ห้า ตัวนะทุก ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ ผู้ใช้จะติดภาวะไม่ไฟนะฮะลดเลือด สองเปอร์เซ็นต์ จากเลือดสูงสุดทุก ศูนย์จุดห้า วินาที และจะถูกฮิวเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะดาบสองคมจริงๆนะครับระยะเวลาในการใช้งานของสกิลนี้อยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะฮะสามารถกดปิดได้เสมอนะฮะแล้วแต่นะครับ True Damage ขยายความ True Damage นิดนึง True Damage จะเป็น Damage จริงๆนะฮะโดนเนื้อนะมันจะไม่เอาไป ไม่เอาไปคูณหรือเอาไปหารกับพวกเปอร์เซ็นต์เกราะของศัตรูนะมันจะเป็น damage จริงๆเข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็คือ True True Damage นะฮะ แล้วก็จำนวน damage เวทนะที่มีผลกับมอนหรือสัตว์ขี่เนี่ยก็จะเยอะขึ้นตาม tier ของที่ใส่นะครับ tier ยิ่งสูงก็ยิ่งเข้าแรงอะไรประมาณนั้นแหละนะฮะท่านผู้ชมลักษณะของสกิลนะฮะเมื่อเรากดนะฮะมันจะเป็นการเผาตัวเองแล้วก็เผาศัตรูรอบตัวสูงสุด ห้า ตัวนะทุก ศูนย์จุดห้า วินาทีนะมันจะทำ damage ดีกว่าเอ่อเฮลิออตนะที่พูดไปเมื่อกี้ หน่อยหนึ่งแต่มันจะอันนี้มันจะไม่ฮิวตัวเองนะฮะมันจะลดเลือดตัวเองนะอย่างที่บอกไปทุก สองเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเลือดสูงสุดนะครับก็ต้องเอาไป mix ไป match อะไรกันเอาเองอะนะครับ กดปิดได้ทุกเมื่อนะฮะหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิเพื่อให้ buff มันหมดแต่บางทีแม่งสถานการณ์มันไม่เป็นใจเนาะอาจจะต้องกดปิดก่อนเพื่อเก็บเลือดเอาไว้นะครับแบบพระพระที่เรายังมาไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถามว่ามันดีไหมผมว่ามันดีนะท่านผู้ชมมันวงมันค่อนข้างกว้างแล้วก็ มันทำ damage ทุก ศูนย์จุดห้า วิอ่ะมันจะ ผมคิดว่ามันจะแรงกว่าชุดสายฟ้าแป๊ะๆเมื่อกี้นะฮะสติกเกอร์แล้วก็ลองเอาไปจำแนกคิดกันดูเองก็แล้วกันครับใครที่แบบคิดจะเอาไปเออถ้าให้พระฮิวด้วยอะไรอย่างงี้ก็ดีเหมือนกันนะมันฮิวได้นะแต่ลดมันจะฮิวเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮิวได้ครึ่งหนึ่ง ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Mist Walker Jacket นะครับตัวนี้นะจะเป็นผมเห็นสายโซโล่เขาไปใช้บ่อยนะในการสู้คนตีคนเนาะก็มาดูสกิลของมันกันนะครับ มันบอกว่านะฮะสกิลนี้จะเป็นสกิลประเภท buff นะฮะมอบสถานะ Mist เอ่อ Mist Cloak ให้กับผู้ใช้นะฮะสร้างหมอกรอบตัวเองนะในรัศมี เจ็ด เมตรนะฮะป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบ ทุกรูปแบบก็คือจะไม่โดนอะไรเลยนะครับอย่างสมมุติว่าท่านผู้ชมไปเจอ curse เนี้ยมันไล่มันไล่สกิลไอ้นี่ใส่จะระเบิดแล้วอย่างเงี้ยนะพอเข้าอยู่ในสถานะ ของ Mist Cloak บอกเลยฮะ damage ไม่เข้าสักแอะนะครับ แล้วก็ในเอ่อปาร์ตี้ที่อยู่ในอาณาเขตนะฮะจะได้รับผลก็คือการหายตัวนะแต่จะไม่ป้องกัน damage เหมือนคนเออเหมือนผู้ใช้นะครับต้องระวังด้วยนะแต่ก็สามารถนะปกปิดเพื่อนๆนะให้รอดพ้นจากสายตาศัตรูได้นั่นเองนะแต่มันก็คงเดาไม่ยากหรอกนะฮะมันเท skill ใส่ก็คงได้อยู่แหละนะครับ ผู้ใช้จะสามารถนะฮะโจมตีหรือใช้ skill ในระยะเวลา buff นะแต่จะปรากฏตัวขึ้นจากนั้นจะกลับเข้าสู่สถานะ Mist Cloak อีกครั้งนะฮะระยะเวลาในการใช้งานของสกิลนี้อยู่ที่ หก วินาทีนะสามารถ ปิดได้ทุกเมื่อนะครับ ก็มันก็เป็นระยะเวลาสั้นๆนะที่ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีนะ เพราะว่ามันหลบ damage ได้ได้ค่อนข้างดีและเยอะนะฮะเมื่อเราอยากโจมตีศัตรูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในสถานการณ์ที่เฮ้ยมันอีกทีเดียวมันจะตายแล้วเราก็สามารถกดใช้ skill นะเพื่อที่จะปรากฏตัวออกมานะแล้วโจมตีแล้วเราก็จะหายตัวต่อนะแต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในระยะเวลา หก วินาทีเท่านั้นท่านผู้ชมนะถือว่าดีฮะถือว่าดีตีตีอยู่หายตัวอย่างเงี้ยศัตรูทำ damage เราไม่ได้แล้วนะครับก็เอาไว้แก้นะสถานการณ์ต่างๆซึ่งถือว่า ค่อนข้างดีนะผมก็ชอบอยู่แต่ส่วนตัวยังไม่ได้เอาไปเก็บเลเวลหรือเอาไปใช้นะครับ โอเคนะตัวสุดท้ายนะของคลิปนี้นะก็คือ Jacket of the Tenacity อะไรไม่รู้นะอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะฮะ ก็ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย status มันเอ้ยไอ skill มันค่อนข้างที่จะถูกใจผมนะฮะจะเป็นในส่วนของเอ่อ skill ประเภท buff นะครับมันบอกว่านะเมื่อกดใช้สามารถเลือกรูปแบบ buff ได้ตามต้องการนะเป็นระยะเวลา สี่ วินาทีนะโดยการกดเลือกที่ตัวเองศัตรูหรือบุคคลรอบตัวนะในรัศมีเมื่อเรากดใช้ skill แล้วมันมีคนอื่นอยู่นะท่านผู้ชม มันจะมีให้เราติ๊กเลยว่าเราจะเลือกเลือกไอ้ตัวไหนนะครับ หากผู้ถูกเลือกนะจับอาวุธนะประเภทเวทมนต์นะฮะผู้ใช้จะได้รับ buff การป้องกัน damage เวทนะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หน่วยและเพิ่ม damage เวทมนต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากผู้ถูกเลือกนะจับอาวุธประเภทกายภาพนะผู้ใช้จะได้รับ buff การป้องกันกายภาพนะหรือเกราะนะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หน่วยและเพิ่ม damage กายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะหากเลือก mod หรือ monster นะไอ้พวกมอนคุกกี้กันทั้งหลายอ่ะนะครับจะได้รับการป้องกันเมื่อสู้กับพวก mod นะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะได้รับ damage เมื่อสู้กับ mod สามสิบสามจุดสามสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไอ้ พวกต้านทานนะฮะจะเป็นเกราะหรือเป็น ต้านทานเวทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะเยอะขึ้นเมื่อเราใส่ของที่ tier ขึ้นนะเยอะสุดก็ tier แปด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่หน่วยนั่นเองนะครับ ก็ในนี้ที่จริงถ้าเกิดเรากด skill นะท่านผู้ชมมันจะมี มันจะมีให้เราเลือกเนาะมันจะมีมันจะมีให้เราชี้เลือกว่าเราจะเลือกคนไหนเราจะกดที่ตัวเองก็ได้แต่หากมันไม่มีใครมันจะเป็นการเลือกตัวเองฮะนี่ฮะ ประมาณนี้ เนาะเราก็จะได้ buff สี่วินาทีนะซึ่งจะเพิ่ม damage นะหากศัตรูเป็นพวกจับดาบจับอาวุธกายภาพเราจะได้ damage นะกายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะบางสถานการณ์เราได้เจอกับเวทเราก็ต้องดูว่าเราต้องการ damage damage นะถ้าเราต้องการ damage เราก็กดคลิกที่ตัวเองนะแต่ถ้าเราต้องการการป้องกันเมื่อเราสู้กับพวกสายเวทเราก็กดคลิกที่มันเพื่อเอาต้านทานสี่วิในการแก้สถานการณ์ต่างๆนะส่วนตัวมองว่าสี่วิผมว่ามันน้อยไปนะ <laughs> อยากได้สักห้าวิอะไรเงี้ยห้าวิหกวินะสี่วิน้อยมากนะครับมันไม่ทันทำอะไรเลยนะแต่ก็เกมเขาคงจัด balance มาแบบนี้ นะครับ โอเคนี่ก็คือชุดหนังนะทั้งหมดเนาะเกี่ยวกับสกิลหวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจมากขึ้นนะในการเลือกใช้นะเอ่อชุดต่างๆนะในการเอาไปเก็บวงเก็บเบี้ยวซะก่อนนะเดี๋ยวอันอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวรอผม ชำนาญการแล้วผมจะมาบอกนะมีข้อมูลอะไรผมจะมาบอกต่อนะในส่วนของชุดอื่นหมวกอาวุธนู่นนี่นั่นนะครับเราค่อยว่ากันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า live stream สำหรับวันนี้ผมไม่ Dislike forty ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ